สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันค่ะว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดบ้าง ที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เป็นหกลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ต้องอธิบายกันก่อนนะคะว่าเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะ ว่าใครอันดับหนึ่งอันดับสองหรืออันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์นะคะจะไม่ติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีก็เห็นทีว่าจะไม่ได้นะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้มแข็งมากค่ะ ควบรวมสามตำแหน่งเป็นทั้งมหาจักร เป็นทั้งราชาโชค เป็นทั้งอุจจาวิราช ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในด้านต่างๆ เป็นช่วงที่คุณลุยงานสู้งานมีเกณฑ์สำเร็จ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับความราบรื่นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงที่จะมีผู้คนให้การยอมรับให้การนับถือตัวคุณมากยิ่งขึ้น และสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ในเมื่อดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้มแข็งแบบนี้ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองนะ วันเดือนปีเกิด เลขเบอร์โทรศัพท์พศเกิด เลขบัตรประจำตัวประชาชน ลองนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ หรือไม่เช่นนั้นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเอกสารที่คุณได้จัดการในระยะนี้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องจัดการในวันที่หนึ่งกันยานะ ในช่วงนี้คุณกำลังจัดการเอกสารเรื่องใด ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเหล่านั้นนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ บางคนบอกว่าเอ๊ะสิ้นเดือนพอดี มันมีใบแจ้งหนี้ของบัตรเครดิตเข้ามา ก็ตัวเลขที่อยู่ในบัตรเครดิตอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะคะ ลองนำมาดัดแปลงจับคู่ adapt กันเอานะ ดาวดวงถัดมาค่ะที่ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันย์นั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ในขณะนี้ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นั่นหมายความว่าดาวกดุมภะโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเฮงมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์และยิ่งมากไปกว่านั้น ดาวพระจันทร์นะฮะซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีกันนั่นเองนะคะ แล้วได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค โอ้โห เข้มแข็งมากๆเลยสำหรับชาวกัน สมัยขออธิบายกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดาวพระจันทร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ ส่วนดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงิน โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะ ซึ่งดาวเจ้าเรือนลาภะเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ เงินทองจะไปไหนคะชาวกันมีโอกาสที่เฮงและปังมาก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากคนเพศหญิง ในไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่สาวคุณป้า คุณย่าคุณยายนะคะ หรือได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนเพศหญิงแบบนี้ก็เป็นไปได้ ถือว่าเฮงมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีกันคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำบุญทำทานให้ทำบุญด้วยน้ำดื่ม การถวายน้ำดื่ม สิบห้า แพ็คหรือ สิบห้า ขวด จะส่งผลดีส่งลาภผลที่ดีให้กับตัวคุณอย่างมาก เพราะว่าดาวพระจันทร์เป็นดาวตัวแทนเกี่ยวกับน้ำและเลขกำลังของเขาคือ สิบห้า นั่นเองนะคะ ดาวพระจันทร์เล็งลัคนาราศีเกิดเหมือนกับเอาโชคเอาลาภมาอยู่ที่หน้าบ้านหน้าประตูบ้านคุณเลยอะนะดังนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรขอให้อยู่บนพื้นฐานของความดี คิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกัน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ